จะมีช่วงที่เบนลงแล้วเบนก็ขึ้นแล้วเบนก็ลงแล้วเบนก็ขึ้นตอนท้องนี่คือ86
อืม
86แล้วก็เคยลงมานะเคยลงมาแบบ62 61แล้วมันก็ขึ้นไปอีกมันเหมือนกับเป็นแบบ
ก็ลงมาเป็น 20 กิโลเลยนะ
ใช่เพราะเป็นขึ้นเยอะมากขึ้น30โล <laughs> ขึ้น33คือมันขึ้นเยอะมากแล้วจาก70ตอนที่เริ่มต้นเลยนะตอนนี้ลงมา12โลตอนนี้เหลือ58ซึ่งก็เป็นน้ำหนักที่เราคิดว่าเราโอเคแล้ว เดี๋ยวจะยืนให้ดูดีไหมเฮ้แอบโชว์นิดนึงนะ ก็จะแบบก็จะมีเอวแล้วแล้วก็แบบ เริ่มรู้สึกว่าฉันก็สามารถใส่เสื้อเปิดแขนได้แล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
หมอดูทักว่าถ้าผอมแล้วจะรวยใช่ไหม โอ้เดี๋ยวนะ
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวกันเฮ้ยอันนี้จริงคือหมอดูที่เราดูประจำอ่ะเขาบอกว่าพี่คะ
เฮ้ย
ถ้าพี่ผอมนะพี่จะรวยเลยแล้วก็สตันไปแป๊บคิดในใจอ๋อชาตินี้กูคงไม่ผอมแล้วแหละกูคงไม่รวยแน่นอนคิดอย่างนี้
อืม
แล้วอีกคนนึงก็มาทักอีกต้นปีอ่ะหนูคิดว่าพี่น่าจะรวยนะแต่พี่ต้องผอมและอีกคนนึงคนสุดท้ายที่คิดว่าแบบฉันต้องเชื่อแล้วแหละคือไปเจออาจารย์ลักษณ์เบนซ์ ต้นปีนะ เบนจะกลับมาปังเลยนะแต่เบนต้องผอม อาจารย์ตอนที่หนูเจออาจารย์อ่ะมันเดือนกันยาแล้วค่ะ อีก3เดือนไม่มีทางอ่ะจะผอมยังไงวะคิดในใจไม่มีทางเลยปรากฏว่าโฆษณาติดต่อมาจริงๆมันจะผอมจริงเหรอเพราะว่าภายในเวลา2เดือนต้องลง10โล
อ๋อ
มันจะเป็นไปได้ยังไงก่อนคิดในใจคือมันยากมากมันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเราอะพอคุยกับพี่เจ้าของสินค้าบอกเขาว่าพี่2เดือนมันลงยากมากแต่เขาบอกว่าเอาตรงๆเลยนะขอเลยว่าให้กินแต่ของเขาอย่างเดียวห้ามทำอย่างอื่นเลยเพราะเขามั่นใจว่าของเขาลงจริงเจออิชช่าไปเมื่อตอนตุลา
อืม
คืออันนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้เบนทำสำเร็จ
ใช่ตอนแรกที่เบนคุยกับเขาเนี่ยเบนบอกว่าเบนลองมาหลายวิธีแล้วนะมันจะลงเหรอเบนก็คือลองจริงจังแล้วเบนก็ศึกษาข้อมูลค่ะว่าโรงงานของเขาอ่ะมันได้มาตรฐานหรือเปล่ามันโอเคจริงไหมได้รับเลขอย.หรือเปล่านะคะซึ่งส่วนผสมต่างๆมันเป็นยังไงบ้างซึ่งส่วนผสมของเขาอ่ะเป็น15ชนิดที่เขาใส่ขึ้นมาใหม่เลยก็จะมีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะมีกีวีมีมะขามป้อมผงสับปะรดผงบุกพริกไทยแล้วก็ทานง่ายมากแค่1แคปซูลตอนเช้าเคล็ดลับเลยคือเบนเนี่ยตื่นเช้ามากินเข้าไปเลยหลังจากนั้นจะทำอะไรก็ตามสะดวกเลยนะคะ